ที่ชวนคุยไว้ครับที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนกลายเป็นข่าวดังและไม่ใช่ดังแค่ในไทย
ค่ะ
ดังไปทั่วโลกเพราะมีคนอิสราเอลหรือว่าชาวยิวเนี่ยมาอยู่ที่อำเภอปายจนล้นเมืองรวมไปถึงภาพนี้ที่หลายคนเห็นแล้วรู้สึกไม่สบายใจว่าเอ๊ะเขามาทำอะไรกัน
ค่ะ
มาประกอบพิธีทางศาสนาบางท่านเนี่ยพูดถึงขนาดที่ว่าคนไทยเข้าไม่ได้นะ
อืม
อันนี้คือภาพที่เขาถ่ายกันเองแล้วหลุดออกมาแต่รปภ.เจ้าหน้าที่ไม่ให้คนไทยเข้านะครับเจ้าหน้าที่สั่งตรวจสอบแล้วเรื่องนี้นี่คือภาพนะครับ ชาวอิสราเอลจำนวนมากที่อาศัยอยู่ในอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนไปรวมตัวกันทำพิธีทางศาสนาที่ชาบัตเฮาส์ปายซึ่งเป็นร้านอาหารกึ่งโบสถ์ของชาวยิวตั้งอยู่ตรงไหนรู้ไหม อยู่หลังโรงพักสภ.ปาย มีประตูรั้วมิดชิดมีวงจรปิดรอบบริเวณจ้างรปภ.เจ้าหน้าที่คนไทยดูแลเข้มห้ามคนไทยเข้าสร้างความกังวลใจให้กับคนไทยนะครับเพราะ เบื้องต้นนะชาวบ้านเขาบอกว่ามีคนอิสราเอลบางส่วนจัดกิจกรรมส่งเสียงดังรบกวนชาวบ้านแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยจำกันได้ไหมคุณผู้ชมเราก็รายงานข่าวไปนะมีชาวอิสราเอลเข้าไปป่วนการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลปายภาพนี้จำได้ไหมฮะ ไม่พอครับก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเจ้าหน้าที่ผลักดันชาวอิสราเอลที่มารับจ้างเล่นดนตรีในร้านอาหารกึ่งผับที่อำเภอปายโดยที่ไม่มีใบอนุญาตผลักดันกลับประเทศไปแล้วนี่ ทำให้คนในอำเภอปายเขากังวลครับว่าจะกลายเป็นแหล่งมั่วสุมของชาวยิวชาวอิสราเอลหรือไม่ เรื่องนี้หน่วยงานความมั่นคงอยู่เฉยไม่ได้ครับพลตรีวิเศษเวโรจน์วิเศษศรีนายทหารฝ่ายเสนาธิการกองทัพบกลงพื้นที่ครับไปรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านและผู้ประกอบการในพื้นที่อำเภอปายก่อนจะลงไปตรวจสอบที่ชาบัตเฮาส์ปายซึ่งเป็นโบสถ์ยิวไปพูดคุยกับผู้ดูแลโบสถ์และนักบวชนี่ฮะเข้าไปดูเลย เบื้องต้นไม่พบการกระทำที่ผิดกฎหมายนะครับซึ่งนักบวชยืนยันว่าที่นี่เนี่ยเป็นสถานที่ปฏิบัติศาสนกิจของชาวยิวเท่านั้น งานปาร์ตี้ไม่มีนะ
ค่ะ
ที่ชาวบ้านไปร้องเรียนเนี่ยไม่มีการจัดงานปาร์ตี้แต่อย่างใด
อ่ะแต่เรื่องนี้ไปถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วนะคะพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรเนี่ยลงนามในหนังสือคำสั่งด่วนที่สุดนะคะลงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกแปด ให้ตรวจสอบพฤติกรรมกลุ่มคนต่างด้าวในพื้นที่รับผิดชอบคือไม่ใช่แค่ที่ปายละทั่วประเทศไปเลยนะคะก็คือให้กองบัญชาการตำรวจนครบาลตำรวจภูธรภาค หนึ่งถึงเก้า ตรวจสอบกลุ่มคนต่างด้าวสัญชาติต่างๆในพื้นที่รับผิดชอบจับตาสื่อโซเชียลที่จะส่งผลกระทบกรณีพบกลุ่มคนต่างด้าวฝ่าฝืนกฎหมายให้เข้าเผชิญเหตุระงับยับยั้งและบังคับใช้กฎหมายทันทีนะคะโดยให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองตรวจสอบสถานะคนต่างด้าวตรวจสอบการพิจารณาใบอนุญาตคนต่างด้าวหรือเพิกถอนใบอนุญาตกรณีพบพฤติการเป็นภัยต่อสังคม
ครับ
และให้ตำรวจภูธรภาคห้าและตำรวจภูธรจังหวัดแม่ฮ่องสอนดำเนินการตรวจสอบกลุ่มคนต่างด้าวในพื้นที่อ่านี้น่าจะคือที่ปายด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็รายงานผลกลับมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติภายในเจ็ดวันเพราะฉะนั้นจากเรื่องนี้สแกนคนต่างด้าวทั่วประเทศเลยนี่คือบัญชาการเฉียบขาดมาจากผบตรนะคะ
อืม แล้วก็มีข้อมูลจากเพจอย่าง World Update นะครับ รายงานว่ามีสื่ออิสราเอลนะเขาบอกว่ามีชาวอิสราเอลที่หยุดพักการสู้รบในฉนวนกาซากว่า สามหมื่น คน มุ่งหน้าย้ายมาตั้งถิ่นฐานที่อำเภอปายของประเทศไทย
ค่ะ
โดยสมาคมยิวชาบัตที่แผ่อิทธิพลทั่วโลกให้การสนับสนุน มีการสร้างโครงสร้างพื้นฐานรองรับเช่นโบสถ์ที่ห้ามคนไทยเข้าไปเด็ดขาด มีการเปิดธุรกิจหลายอย่างเพื่อรองรับสังคมชาวยิว เช่นร้านอาหารรีสอร์ทร้านตัดผม ซึ่งหลายอาชีพนะคุณผู้ชมเป็นอาชีพสงวนให้กับคนไทย
ค่ะ
เขาก็เลยออกมาตั้งคำถามว่าแล้วคนต่างชาติมาแย่งงานคนไทยแบบนี้ได้หรือ ขณะเดียวกันครับมีรายงานว่ามีชาวอิสราเอลที่ลงทะเบียนในอำเภอปายเนี่ย สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า คน แต่เป็นลักษณะเข้าๆออกๆ แต่ประเด็นคือชาวบ้านในอำเภอปายเนี่ยที่เป็นคนไทยมีกี่คนรู้ไหม สองหมื่นหนึ่งพัน คน
ค่ะ
คือพูดง่ายๆว่าถ้าคนอิสราเอลมาพร้อมกันหมดเนี่ยมากกว่าคนไทยนะฮะ แต่คนอิสราเอลที่มาอยู่ยาวๆในอำเภอปายเนี่ยแท้จริงแล้วมีประมาณ สามพัน คน
ค่ะ
เนี่ยผมเห็นคุณผู้ชมหลายท่านคอมเมนต์เข้ามาก็บอกว่ามีเพื่อนเปิดร้านอาหารที่ปายบอกชาวต่างชาติเยอะมาก
ค่ะ
แต่บางท่านก็บอกว่าในมุมหนึ่งก็ดีเพราะว่าการท่องเที่ยวมันเฟื่องฟูเลยเพราะว่าคนอิสราเอลเยอะนะบางท่านก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบไม่เจออะไรผิดกฎหมายจริงหรือ
ค่ะ ค่ะ
อ่าอันนี้บางท่านก็ตั้งคำถามบางคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้เรามีแต่เรื่องเกี่ยวกับคนต่างชาตินะใช่ไหมฝั่งเมียนมาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ฝั่งกัมพูชาแล้วมีมีคนอิสราเอลอีกบางคนบอกก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนไหมว่าเอ๊ะเขาเข้ามาเนี่ยมันก็ดีไหมล่ะ
ค่ะ แต่ในมุมนึง
ที่เขาเลือกประเทศไทยอ่า
คืออย่างนี้ถ้าเข้ามาแล้วมาอุดหนุนสินค้าของเรามาเป็นนักท่องเที่ยวแบบนักท่องเที่ยวคุณภาพตรงนี้ดีแต่ถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยมาก่ออาชญากรรมหรือมาทำอาชีพที่เป็นอาชีพสงวนของคนไทยพูดง่ายๆมาแย่งงานคนไทยทำแบบนี้ไม่โอเคสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือการคัดกรองเนี่ยมันคือด่านหน้าเลยคือข้าราชการคือเจ้าหน้าที่นี่แหละที่เราจะต้องตรวจสอบคือเราจะต้องเปิดประเทศแต่เราจะต้องคัดนักท่องเที่ยวคุณภาพเนี่ยเข้ามา
ครับ อืม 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 ครับ อืมอืม ครับ
แล้วก็ตอนนี้มีหลายๆจังหวัดด้วยไม่ใช่แค่ที่ปายเนี่ยที่เสียงสะท้อนกันมาเยอะมากเมืองท่องเที่ยวต่างๆที่มีชาวต่างชาติเข้ามาเยอะเดี๋ยวรอดูค่ะผบตรขีดเส้นให้แล้วเนี่ยเจ็ดวันเนี่ยน่าจะได้ทราบหรือว่าคุณผู้ชมเองมีเบาะแสที่ไหนนะคะแค่เราเจอแบบผิดสังเกตเนี่ยเราอย่าปล่อยผ่านช่วยกันแจ้งข้อมูลเข้ามาได้เลยนะคะ
อืมอืม ครับ อืมอืมอืม นะ แจ้งมาเลยนะฮะบางท่านบอกสื่อทีวีเล่นเยอะๆหน่อยค่ะ
ค่ะ อ่านี่เล่นให้แล้ว
นี่เล่นแล้วนะ
นะเออแล้วเดี๋ยวเราจะตามความคืบหน้าให้ด้วยนะคะคุณผู้ชม
<laughs> ครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ